มาเที่ยวตลาดแกรนด์อยุธยา เป็นถนนคนเดินครับใหญ่ใหญ่อยู่หน้า ด้านหน้าของลานจอดรถโรงแรมแกรนด์ฮะนั่นคือโรงแรมแกรนด์อยุธยาฮะ ตรงนี้ก็จะมี หลายจุดที่วางฮะตรงนี้ในอาคารก็มีนะ สำนักงานทรัพยากรพื้นที่พระนครศรีอยุธยาสองนะอาคารนั้นก็มีอยู่ใต้อาคาร ฝั่งด้านในแต่ตรงนี้ก็มีนะฮะ อยู่ข้างๆกับลาน ลานจอดรถเดี๋ยวเราเดินเข้าไป อ่าคุณจะกดทำไมนะผมก็เห็นอยู่พอได้ตกใจ อ่า <laughs> นี่ฮะ ไอ้ฝั่งนี้ก็เป็นของกินอยากได้อะไรมั่งซื้อ อืมเสื้อผ้าเดินแล้วฮะมีเพลงอีกแล้ว โซนแรกนะฮะโซนที่หนึ่ง ตรงนี้เป็นโซนเสื้อผ้า มีเพลงเยอะเลย มา เดินตลาดครับ
จบเลย
ตัวเสื้อเปิดคลิปมามันถึงเจอเลยฮะ เจอสิ่งที่ไม่พึงประสงค์คือเพลง อ้าวเพลงเพลงเพลง
ยังมีใครได้เชื่อ แค่เธอบอกว่า